หน้าของเราเป็นตัว สองพันยี่สิบสี่ Nissan Navara Black Edition แผงแดชบอร์ดเป็นตัวเหมือน Terra เนี่ยมันสวยขึ้นจริงหรือเปล่า เพราะว่าสติกเกอร์เนี่ยไม่ได้แย่นะ คือมันดูไม่ได้รกจนเกินไปอ่ะนี่คือตัวโคมไฟหน้า ด้านล่างตัวรถ พอติดโป่งมามันดูเหมือน wide body ออกมาทำนิสสันเนี่ยไม่ค่อยทำให้เสียชื่อนะครับ เรื่องของของกระบะนิสสันคุณสังเกตไหม กระบะท้ายเขาแผงประตูนะจะเป็นพลาสติกขึ้นรูปปุ่มตรงนี้หนังสังเคราะห์ stitching สีขาว กระจกมองหลังตัดแสงอัตโนมัติคาเมล่าเป็นไงคันนี้ อาจจะไม่ได้เป็นกล้องที่ชัดสุดแต่มันมีมาให้ในราคาเท่านี้ ผมว่าคันนี้น่าเล่น คือมัน เก้าแสนสี่หมื่น ถ้าเทียบกับรุ่นเดิมเนี่ยเพิ่มมาหมื่นเดียว
เพชรจ้าไม่ชอบแสงจ้า Super Hi-Kool Beyond Ceramic เหนือกว่าด้วย Premium Metallized Ceramic เย็นกว่าด้วย ไอ อาร์ Nano Technology กัน ไอ อาร์ สูงสุดถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์เสียงชัดสัญญาณดิจิตอลไม่ติดขัด แค่ดีคงไม่พอ Super Hi-Kool Beyond Ceramic
เอส ไอ เอ สยามอินเตอร์การประมูล ง่ายๆ ใครๆก็ประมูลได้ รถมือสองมากกว่า สี่พัน คันต่อเดือนที่ เอส ไอ เอ อีกหนึ่งรุ่นคุณผู้ชมนะครับที่ผมคิดว่าหลายๆคนเนี่ยน่าจะชื่นชอบกัน เพราะว่าก่อนหน้าเนี่ยนะครับตัว Calibre Black Edition เนี่ยก็ขายดีเหมือนกัน ราคาจับต้องได้ง่าย แล้วก็ที่สำคัญเลยคือมันทรงมาดีแบบนี้ตั้งแต่โรงงานเลยนะครับมาแบบดุมาแบบเท่เลยนะครับด้านหน้าของเราเป็นตัว สองพันยี่สิบสี่ Nissan Navara นะครับเป็นตัว Double Cab Calibre รุ่น E Gear Auto เจ็ด Speed นะครับแล้วก็เป็นรุ่น Black Edition ค่าตัวเขา เก้าแสนสี่หมื่นสี่พัน บาท เทียบกันกับ model year เดิมเนี่ยอันนี้ราคาเพิ่มขึ้นมาหมื่นหนึ่งแต่สิ่งที่ปรับเปลี่ยนนะครับก็จะเหมือนในรุ่นอื่นๆเลยคือแผงแดชบอร์ดมีการยกมานะครับจากตัว Terra และก็ดูสดใหม่ดูล้ำมากขึ้นนะครับแล้วก็ภายนอกเนี่ยจุดง่ายๆเลยเสาอากาศจากเดิมเนี่ยก้านสั้นใช่ไหมอันเนี้ยกลายเป็น shark fin มันก็จะดูดูล้ำดูเท่มากขึ้นนะครับก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราพาดูแล้วกันว่าคันนี้เป็นไงนะครับด้านหน้ากระจังหน้าไฟท้ายเราไปลองนั่งข้างในแล้วก็ไปดูซิว่าพอมันเป็นแผงแดชบอร์ดเป็นตัวเหมือน Terra เนี่ยมันสวยขึ้นจริงหรือเปล่านะครับอ่ะ ประมาณนี้ด้านหน้าของเรานะฮะตัวชื่อเต็มๆเขาเนาะ สองพันยี่สิบสี่ Nissan Navara ตัว Double Cab นะครับเป็นตัว Calibre E Gear Auto เจ็ด Speed นะครับ Black Edition เก้าแสนสี่หมื่นสี่พัน บาทนะครับสิ่งที่คุณจะได้นะครับในรุ่นนี้คืออะไรบ้างอ่ะเราไปเริ่มกันที่ด้านหน้ากัน นี่ กระจกด้านหน้าเหมือนเดิมนะครับก็จะเป็นตัวกระจก Acoustic Glass ก็คืออช่วยเรื่องของการเก็บเสียงที่มันดีมากขึ้นนะครับ ฝากระโปรงตรงนี้นะครับความเป็นตัว Calibre Black Edition เนี่ยนะฮะก็จะมีสติกเกอร์ติดมาให้จากโรงงานผมว่าสติกเกอร์เนี้ยไม่ได้แย่นะคือมันดูไม่ได้รกจนเกินไปอ่ะผมว่ามันกำลังสวยนะติดตรงนี้เลยนะครับติดแถบเดียวนะไม่ได้เยอะแล้วก็รุ่นนี้คุณจะได้ชุดโคมไฟหน้า Quad แอล อี ดี นะครับตั้งแต่เปิดตัวแล้วผมว่ามันเป็นไฟหน้ากระบะที่ค่อนข้างล้ำเลย Daytime Running Light นี่เป็น C-Lock แบบนี้ แล้วก็เหมือนเดิมคือไฟเลี้ยวเนี่ยยังเป็นหลอดไส้ยังไม่ได้เป็น แอล อี ดี เต็มระบบนะครับภายในโคมนี่เหมือนเดิมเป็น quad แอล อี ดี สี่ ตา สว่างกระจ่างตาใช้ได้เลยนี่คือตัวโคมไฟหน้านะครับกระจังหน้านี่เป็นแบบนี้เป็นวัสดุแบบ สีเทาด้านๆเนาะพร้อมกับคำว่า Navara สีเทาด้านๆนิดนึงแล้วก็มีนะครับ glitter ใส่มาหน่อย กระจังหน้านะครับเป็นลักษณะแบบนี้เป็นพลาสติกสีดำด้านแล้วก็โลโก้ bumper ตรงเนี้ยมันทำให้รถเนี่ยมันดูบึกบึนเนี่ยชิ้น bumper ตรงเนี้ยมันช่วยดีไซน์ตั้งแต่ไฟหน้าเนี่ยตีขยายออกมาให้มันมีเหลี่ยมสันเยอะขึ้น แต่รุ่นนี้ยังไม่ได้มีพวกไฟตัดหมอกนะยังเป็นขอบแบบนี้ ถ้าอยากใส่เนี่ยอาจจะต้องไปเปลี่ยนแล้วก็ ใส่เบ้าเข้ามานะครับลิ้นด้านล่างตรงนี้ก็จะเป็นพลาสติกสีดำด้านนะครับจุดติดตั้งแผ่นป้ายทะเบียน แล้วก็ด้านล่างจะตกแต่งด้วยสีตัวถังรถ Navara Double Cab Calibre Black Edition นะครับ เก้าแสนสี่หมื่นสี่พัน บาท เครื่องยนต์ก็เป็นตัวดีเซล สองจุดสาม เทอร์โบคู่ที่ปรับจูนใหม่นะครับตาม model year สองพันยี่สิบสี่ คือเป็นมาตรฐานยูโร ห้า และด้านล่างตัวรถนี่ สามารถลุยได้ตามสไตล์รถกระบะ รถปิกอัพยกสูง สี่ ประตู Double Cab นี่ สวยไหมผมว่าหน้าตาก็ทรงมาดีนะ จริงๆเนี่ย Black Edition เนี่ยทรงโดดเด่น แล้วผมว่าเรื่องดีไซน์เขาเนี่ยมันก็จะเป็นรุ่นที่ดูบึกบึนดีนะครับนี่แล้วก็ความเป็นตัว Double Cab นะฮะ Calibre Black Edition เนี่ย โป่งซุ้มล้อด้านข้างจะได้แบบนี้มาจากโรงงานเลย คืออันนี้เขาไม่ได้ไปติดเองนะ ได้แบบนี้มาเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยผมในมุมมองผมนะ พอติดโป่งมามันดูเหมือน wide body ออกมาทำให้รถมันดูบึกบึนนะครับและล้อ สิบแปด นิ้วเนี่ยก็ได้สีดำมาแต่ข้อสังเกตอย่างหนึ่งที่ผมพบนะคือ ผมรู้สึกว่าล้อเล็กไป พอมันติดแบบนี้นะผมว่าอันนี้เอาไปเปลี่ยนล้อเป็นแบบ ยี่สิบ นิ้วเนี่ยผมว่ากำลังลงตัวนะครับจริงๆล้อไม่ได้เล็กหรอก แต่พอดีเนี่ยพอเป็นโป่งซุ้มล้อแบบนี้แล้วเนี่ยมันดูขยายออกมามันเลยทำให้ล้อมันดูเล็ก นะครับก็ติดมาให้จากโรงงานแบบนี้เลยนี่ fitting ต่างๆกำลังสวย สเปคล้อที่ได้จากโรงงานนะในตัว Black Edition สองห้าห้า หกสิบ อาร์ สิบแปด นะตรงนี้เป็นสีดำเงา ดิสเบรกคู่หน้ามีมาครบนะฮะช่วงล่างด้านหน้าก็ อิสระปีกนก สอง ชั้นนะครับ coil spring แล้วก็ด้านหลังก็จะเป็นตัวแหนบซ้อนนิสสันเนี่ยไม่ค่อยทำให้เสียชื่อนะครับเรื่องของรายละเอียดทั้งวัสดุทั้งอะไรเงี้ยคุณดูกรุภายในดิ เป็นพลาสติก สีดำด้านนะครับคลุมมาทั้งหมดแบบนี้เลย สวยงามสวยงามนะครับ ซุ้มล้อด้านข้างตีออกมาแบบนี้แล้วก็สอดรับกับตัวเส้นสายด้านข้างเช่นเดียวกันนะครับรุ่นนี้จะเน้นดำทั้งหมดอยู่แล้วตามชื่อเขา Black Edition ฝาครอบกระจกมองข้างไฟเลี้ยวกล้องมีมาให้นะครับแล้วก็ ความพิเศษหลายๆอย่างเนี่ยของนิสสันเนี่ยที่ผมบอกมาเสมอคือเรื่องออปชั่นกับราคาค่าตัวผมว่ามันสมเหตุสมผลดี นะฮะแล้วก็บันไดก็จะเป็นสีดำแบบนี้เลย ติดตั้งมาค่อนข้าง แข็งแรงดูเนี่ยเหยียบขึ้นได้สบายๆนะครับแล้วก็มีองศาที่ยื่นมาประมาณหนึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณสามารถเหยียบได้เต็มเท้านะเนี่ยแบบนี้เลย ปีนขึ้นได้มือจับเปิดประตูเป็น keyless นะครับสีเดียวกันกับตัวรถนะลงมาล็อกรถปลดล็อกได้แล้วก็ดีไซน์ของมือจับเนี่ยเป็นเอกลักษณ์ของนิสสัน นี่แล้วก็ความเป็น Black Edition นะสติกเกอร์ด้านข้าง นี่เหมือนตรงฝากระโปรงเลย ไม่เยอะมากนะฮะไม่ได้ดูรกจนเกินไปเนาะเนี่ยตีขึ้นไป นะไปเจอซุ้มล้อหลังนะครับ แล้วก็คันนี้นะฮะยังเป็นดิสเบรกคู่หน้านะ ด้านหลังดรัมเบรก ตามสไตล์ สติกเกอร์ด้านหลังเนี่ยเขียนชัดเจนเลยว่า Black Edition นี่ ก็ไปดึงออกได้ถ้าไม่ชอบเนาะแต่ผมว่ามันก็ไม่ได้ดูรกจนเกินไป จุดเดียวนะฮะที่ model year สองพันยี่สิบสี่เนี่ยเขาเปลี่ยนเลยคืออะไรเสาอากาศ มี shark fin มาให้นะครับแล้วก็ไฟเบรกดวงที่ สาม กระจกด้านหลังมีตัวไล่ฝ้ามานะส่วน liner ก็เป็นของนิสสันก็คุมมาครบ แล้วก็เอกลักษณ์ของกระบะนิสสันคุณสังเกตไหม กระบะท้ายเขาเนี่ยมันจะไม่ได้เรียบนะ มันจะยกออกมาแบบนี้ มันทำให้ ดูองศาแล้วเนี่ยจากมุมด้านข้างเนี่ยเหมือนเป็นรถสปอร์ต เหมือนมีducktail ขึ้นมา แล้วพอเขาตีขึ้นมาเสร็จปุ๊บตรงเนี้ยก็จะมีเว้าเข้าไปหน่อยนึง นะครับคือมันเซ็กซี่อ่ะคุณไม่ต้องแต่งอะไรเพิ่ม นะครับผมว่าทรงเนี่ยซิ่งมาเลย แต่เป็นรถยกสูงนะ ด้านหลังมีกล้องรอบคันมาให้นะนี่กล้องมองหลัง มือจับพร้อมที่ล็อกฝาท้ายนะครับโลโก้นิสสันสติกเกอร์ด้านหลังเนี่ยนะครับก็จะเป็นตรงนี้คลุมมา มีฝั่งซ้ายฝั่งเดียวนะ แล้วก็คำว่า Navara นะครับก็จะอยู่ด้านล่างตรงนี้ จุดติดตั้งแผ่นป้ายทะเบียนแล้วก็ด้านหลังมีเซ็นเซอร์มาให้ สี่ตำแหน่งนะครับ ไฟส่องป้ายทะเบียนก็อยู่ซ้ายขวาแบบนี้ตามสไตล์นะฮะ บันไดอันนี้แข็งแรงเลย ปีนขึ้นได้ แล้วก็ด้านล่างนะครับ มีตัวยางอะไหล่เนาะช่วงล่างหลังก็จะเป็นตัวแหนบซ้อนสไตล์รถกระบะอยู่แล้ว ปลายท่อออกขวานะฮะ นี่แล้วก็เวลาจะปลดตัวยางอะไหล่เนี่ยก็ต้องไขเข้าไปตรงนี้ ฝาท้ายเป็นไง เปิดลงมา นี่ โอ้โห ถือว่ารายละเอียดครบนะ เก้าสี่สี่ เดิม เก้าสามสี่ นะครับ ราคาขึ้นมาหมื่นเดียวเอง แต่คุณจะได้เครื่องที่เป็นยูโร ห้า แล้ว แล้วก็ได้ภายในปรับปรุงใหม่ที่มันดูสดใหม่มากขึ้นนะครับ อันนี้คือการปรับนะฮะในรูปแบบ model year สองพันยี่สิบสี่ เนาะ มือจับเนี่ยเนี่ยเบาๆเลย นี่ประมาณนี้ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูภายในกันต่อดีกว่านะฮะ เพราะว่าจริงๆเนี่ย Navara model year เนี่ยผมว่าประเด็นเลยคือภายในเปลี่ยนเยอะนะฮะอ่ะไปดูกันดูภายในตัว Calibre นะครับที่เป็นตัว Black Edition กันต่อดีกว่านะครับ ว่าเป็นอย่างไรเมื่อกี้ภายนอกเนี่ย ผมว่ามันก็เป็นรถที่ดูดุดันจากโรงงานได้สติกเกอร์ได้อะไรมากับราคาค่าตัว เก้าสี่สี่เนี่ยผมว่ามันดูเท่เลยนะครับอ่ะคันนี้คุณจะได้เบาะผ้า นะครับเป็นผ้าสีดำตัดสลับกับสีเทานะฮะแล้วก็เบาะเป็นปรับมือเนาะที่พักเท้าแป้นเบรกแป้นคันเร่งขึ้นมานะครับตัว parking sensor trip reset นะฮะและที่สำคัญเลยคือนี่ มี traction control มา แผงประตูนะจะเป็นพลาสติกขึ้นรูป ด้านล่างตัวนี้เป็นหนังนะ stitching สีขาว กระจกลงไฟฟ้าสี่บาน ออโต้คนขับนะฮะแล้วก็มือจับเป็นพลาสติกสีดำด้าน ตัวพวงมาลัยเนี่ยจะเป็นแบบนี้เลย สามก้านทรงสปอร์ตท้ายไม่ตัด แล้วก็เป็น stitching สีดำนะรุ่นนี้เป็นเกียร์ออโต้เพราะฉะนั้นคุณจะได้เครื่อง ร้อยเก้าสิบ แรงม้า สี่ร้อยห้าสิบ นิวตันด้วยนะครับ แผงแดชบอร์ดเนี่ยยกมาจากตัวเทอร่าเรียบร้อยนะครับด้านบนพลาสติกขึ้นรูปตรงนี้หนังสังเคราะห์ stitching สีขาว ด้านล่างเป็นพลาสติก เกจด้านหน้า soft จอนะครับอันนี้จะไม่เท่าตัว Pro แล้วนะครับจะเป็นจอเล็กกว่าแต่ เนี่ย layout เนี่ยมันคือจอเดียวกัน นะฮะแล้วก็ด้านล่างระบบปรับอากาศเป็นไงดูดินี่ ดูการแสดงผลของจอเขานะ อันนี้จอเล็กลงมานะครับ แต่คมชัดอยู่นะ เออ Nissan Connect มีมาให้ ระบบปรับอากาศจอเป็นภาษาไทยครบนะ อ่ะ ลองดูดิ แอร์แยกโซนซ้ายขวามีมาให้นะคันนี้ นี่ แรงลมแอร์ อุณหภูมิซ้ายขวามีมาให้ ด้านล่าง wireless charge จะไม่มี ยู เอส บี เอ หนึ่ง ซี หนึ่ง นะครับ power outlet ตรงนี้ก็จะไม่มีอะไร ตำแหน่งเกียร์ก็เป็นเกียร์ออโต้เจ็ด speed P เกียร์ R เกียร์ N เกียร์ D นะครับ แล้วก็ความเป็นตัวยูโรห้ามีปุ่มไล่ ดี พี เอฟ มา กุญแจเป็นแบบนี้ เหมือนเดิมเป็นเม็ดข้าวนะครับ แล้วก็ตัวเบรกมือ เบรกมือยังไม่มีไฟฟ้า กระจกมองหลังตัดแสงอัตโนมัติมีมาให้ ไฟส่องสว่างที่เก็บแว่นนะฮะ ด้านหน้ามีกระจกมีไฟ คนขับ มีกระจกมีไฟเช่นเดียวกัน แล้วก็แผงแดชบอร์ดนะครับ ตัว cluster เนี่ยก็จะเป็นเข็มซ้ายขวา ตรงกลางเป็นจอแสดงผลนะครับ พวงมาลัยเป็นแบบนี้นะปรับกี่ทิศเหมือนเดิมนะครับ ยังเป็นพวงมาลัยปรับสองทิศ น่าเสียดายนิดหนึ่ง เป็นพวงมาลัย multifunction เนาะ คาเมล่าเป็นไงคันนี้ ได้กล้องรอบคันนะครับ เก้าแสนสี่หมื่น กล้องรอบคันมีมาให้นะครับ ซึ่งมันก็มันไม่ได้ใหญ่เท่าตัวโปรอะแต่การแสดงผลผมว่ามันไม่ได้ต่างกันเยอะนะครับ เพราะว่าความชัดความอะไรผมว่าไม่ทิ้งกัน อาจจะไม่ได้เป็นกล้องที่ชัดสุดแต่มันมีมาให้ในราคาเท่านี้นะฮะแล้วก็มีระบบเตือนวัตถุรอบคันผมว่าเนี่ย work นะ แล้วก็การนั่งโดยสารเหมือนปกติเลยนะฮะเหมือนตัวรุ่นที่เราเคยรีวิวกันไป เบาะหลังคันนี้เป็นไง คันนี้นะครับตัว Double Cab Calibre Black Edition มีแอร์หลังมาให้แล้วก็ ยู เอส บี Type เอ หนึ่ง Type ซี หนึ่ง เบาะหลังเป็นเบาะผ้าเหมือนกันมีที่เท้าแขน แล้วก็พื้นที่เนี่ยก็จะเป็นที่เราคุ้นชินกันนะครับ ด้านหลังพลาสติกขึ้นรูปตรงนี้เป็นหนังสังเคราะห์ ผมว่าคันนี้น่าเล่น คือมัน เก้าแสนสี่หมื่น คุณได้กล้องรอบคัน คุณได้ระบบช่วยเหลือการขับขี่ครบเลย แล้วก็เป็นเครื่อง หนึ่งร้อยเก้าสิบ ม้านะครับ เดี๋ยวเราพาไปดูเครื่องยนต์กันต่อ นี่คือห้องเครื่องนะครับ ก็สำหรับตัวนี้นะฮะจะมาพร้อมเกียร์ออโต้ เพราะฉะนั้นเรื่องเครื่องยนต์เนี่ยก็จะเป็นตัวเครื่อง หนึ่งร้อยเก้าสิบ ม้าอยู่แล้วนะแต่มีการปรับจูนใหม่คือผ่านมาตรฐานยูโรห้าเรียบร้อยนะครับ สเปคเครื่องเนี่ยเป็นตัวดีเซลสี่สูบรหัส วาย เอส ยี่สิบสาม ดี ดี ที ที นะฮะ twin turbo intercooler นะฮะ หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้าที่ สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุดเนี่ย สี่ร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรที่ หนึ่งพันห้าร้อย ถึง สองพันห้าร้อย รอบต่อนาทีนะคันนี้ผ่านยูโรห้าเรียบร้อย เพราะฉะนั้นมันจะมีปุ่มไล่ ดี พี เอฟ เพิ่มเติมเข้ามา เกียร์ออโต้เจ็ด speed คันนี้เป็นรุ่นขับเคลื่อนสองล้อ น้ำมันเนี่ยรองรับสูงสุดคือดีเซล บี ยี่สิบ นะครับ นี่คือตัวเครื่อง หนึ่งร้อยเก้าสิบ ม้า เดี๋ยวถ้าเกิดมีโอกาสเดี๋ยวเอาไปลองขับให้ดูนะฮะว่าเป็นไงนะแล้วเราปิดฝากระโปรงกัน สาม สอง หนึ่ง นี่คือการทำงานของระบบไฟหน้าเขานะฮะ Quad แอล อี ดี ก็ถือว่าเป็นอีกคันหนึ่งที่ผมว่าออปชันเนี่ยให้มาดีนะ ครบใช้ได้เลยกับค่าตัว เก้าสี่สี่ แล้วก็ได้แดชบอร์ดเป็นแดชบอร์ดเดียวกันกับเทอร่าแหละแต่จุดติดอย่างหนึ่งของผมก็คือรู้สึกว่าพอมันเป็นโป่งซุ้มล้อแบบนี้ล้อมดูเล็กไปหน่อยหนึ่งแล้วก็สิ่งที่มันแตกต่างเรื่องเครื่องยูโรห้าภายในเทอร่าแล้วก็ภายนอกคือเสาอากาศ shark fin ปิดกันแบบ Black Edition แบบนี้เลยนะฮะมืดๆนี่ก็ถือว่าราคาค่าตัว เก้าแสนสี่ สี่หมื่นสี่พัน บาทนะครับ ถ้าเทียบกับรุ่นเดิมเนี่ยเพิ่มมาหมื่นเดียวนะคุณได้แดชบอร์ดแบบ Terra คุณได้เสาอากาศ shark fin คุณได้เรื่องของเครื่องยนต์ที่เป็นยูโรห้าเรียบร้อยแล้วนะครับก็ปล่อยมลพิษน้อยลง เครื่องก็ถือว่าจัดเต็มเลยกับออปชันที่ได้กล้องรอบคันทุกอย่างมีมาให้ครบนะฮะก็เป็นอีกคันหนึ่งที่ผมว่าน่าสนใจไม่น้อยนะฮะและนี่คือทั้งหมดของ สองพันยี่สิบสี่ Nissan Navara นะฮะตัว Double Cab Caliber เกียร์ออโต้เจ็ด speed นะครับเป็นตัว Black Edition เก้าแสนสี่หมื่นสี่พัน บาท ก่อนจากกันอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ Cokey P ด้วยนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ